สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับว่าทำไมในความคิดผมเนี่ยผมคิดว่า Bitcoin ได้มีการกลับตัวเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าเรายังอยู่ในแค่ช่วงเฟสแรกนะครับ มันเป็นแค่การขึ้นนะครับที่ยังไม่ได้พุ่งแรงมาก อาจจะมีการตกลงมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกมากแบบนี้เนาะหรือว่าตกน้อยก็ตามนะครับ เพียงแต่ถ้าเกิดเราอดทนนะครับแล้วรอไปได้เรื่อยๆเนี่ยเฟสต่อไปนะครับคือเฟสที่สองนั่นเอง บิตคอยน์มีโอกาสที่จะพุ่งแรงมากๆนะครับ ผมจะไม่พูดลอยๆเนาะผมจะให้เพื่อนมาดูความจริงตามกราฟที่ผมเห็นเลยนะครับ ว่าทำไมผมถึงมองว่า Bitcoin เนี่ยได้กลับตัวแล้ว แต่เรายังอยู่ในช่วงเฟสแรกนั่นเองนะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับสองเส้นนี้นะครับคือเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวนั่นเอง เพื่อนๆจะเห็นกันเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีแดงตกลงต่ำกว่าเส้นสีเขียว สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ กลายเป็นตลาด bearish ทันที แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เส้นสีแดงสามารถกลับมายืนเหนือเส้นสีเขียวได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือกลายเป็นตลาด bullish นะครับ อันนี้นะครับเป็นของปี สองพันสิบห้า ผมจะขอพาเพื่อนๆนะครับมาดูของปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน พอเกิดกลายเป็นตลาด bearish เกิดอะไรขึ้นครับ เส้นสีแดงตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว ช่วงนี้นะครับเราเรียกว่าอะไรครับ ตลาด bearish เป็นการที่ราคาบิตคอยน์โดนเทอย่างหนัก แต่พอเส้นสีแดงสามารถพ้นเส้นสีเขียวได้ หลังจากนั้นเนี่ยราคาบิตคอยน์ทำไมครับ พุ่งขึ้นไป ถ้าเรามาดูของช่วงปัจจุบันกันนะครับ เราจะเห็นว่าเส้นสีแดงนะครับ มีการตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียว ตอนช่วงปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ตกลงมาเป็นตลาด bearish ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนมาสังเกตดูว่าเราได้มีการขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวแล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดผมพาเพื่อนๆนะครับมาดูอดีตในแต่ละรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยเนาะว่าไม่มีรอบไหนเลยนะครับที่ผิดพลาด คือทุกรอบเลยนะครับที่เส้นสีแดงเนี่ยสามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวได้ ผมไม่รู้นะว่ามันจะขึ้นไปล้านเหรียญหรือมันจะขึ้นไปแสนเหรียญนะครับ แต่ที่รู้ๆคือโอกาสที่มันจะขึ้นนะครับในระยะยาวเนี่ยจะมีมากกว่าลงนะครับ ผมแค่มาเล่าตามกราฟนะครับว่ากราฟมันบอกมาอย่างนี้ มันมีโอกาสมากกว่านะครับที่มันจะเป็นไปในทางนี้ ทีนี้นะครับสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่สังเกตนะครับแค่สองเส้นนี้มันบอกอะไรได้มากกว่านั้น เพื่อนๆมาสังเกตดูนะ ตอนที่มันตัดกันเนี่ยราคานะครับมีช่วงหนึ่งที่ราคามันตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวเห็นไหมครับแล้วก็ต่ำกว่าเส้นสีแดงเนาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อันตราย เพียงแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันปิดแท่งจริงๆ มันเกิดกลายเป็นอะไรครับ เกิดกลายเป็น Dragonfly Doji นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณของการกลับตัวขึ้นไปต่อ ผมก็เคยบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะตอนที่ราคามันอยู่แถวนี้เนาะว่าราคาบิตคอยน์น่าเก็บนะครับ ถ้ามันเกิดแท่งแบบนี้เกิดขึ้น แล้วตอนนั้นมันก็ตัดแบบนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปบอก ผมค่อนข้างมั่นใจเพิ่มอีกแล้วนะครับ ต่อให้ราคามันจะตกลงมาก็ตามนะ แต่ถ้ามันยัง sideway อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปอย่างเงี้ยไม่ขึ้นไม่ลงอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในช่วงราคาแถวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะขึ้นไปต่อ เพียงแต่ว่าถ้าจะให้มันตกจริงๆ ราคานะครับจะต้องลงมาปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับ ถามว่าถ้าเกิดมันปิดลงมาต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้ทำไมถึงเป็นปัญหานะครับ เพื่อนๆมาดูกันนะครับ หลังจากที่เส้นสีแดงนะครับ สามารถขึ้นมายืนเหนือเส้นสีเขียวได้ เราเรียกกันว่าตลาด bull run ถูกไหมครับ แล้วเพื่อนๆมาสังเกตดูนะ ไม่มีรอบไหนเลยนะครับ ที่ราคาจะปิดลงมาต่ำกว่าเส้นสีแดง พอมันกลายเป็น bull run แล้ว ราคาจะยืนเหนือเส้นสีแดงตลอด แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มีสักรอบหนึ่งที่ราคาปิดต่ำกว่าเส้นสีแดง อันนี้คือสัญญาณเตือนแล้วนะ ว่าตลาด bull run เนี่ย เริ่มที่จะกลับตัวกลายเป็นตลาด bearish แล้วนะครับ เห็นไหมครับ แท่งนี้นะครับ ทะลุปิดต่ำกว่าเส้นสีแดง แล้วหลังจากนั้นทำไมครับ เริ่มที่จะมีการพุ่งขึ้นไปก็จริง แต่เป็นเพียงแค่การหลอกแล้วเริ่มแล้วนะครับ เริ่มที่จะตกลงไปข้างล่าง ถ้าเรามาดูรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอกลับตัวไปขาขึ้นปุ๊บ รอบนี้นะครับ มีการตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีแดงทำไมครับ สัญญาณอันตรายถูกไหมครับ ตกลงมาต่ำกว่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการเทอย่างหนักนะครับ แล้วค่อยขึ้นไป ทีนี้มาดูรอบปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้าง หลังจากที่เราวิ่งขึ้นมาเนี่ยวิ่งขึ้นมานะครับ ไม่มีรอบไหนเลยนะครับ ที่ต่ำกว่าเส้นสีแดง แต่พอมีรอบหนึ่งนะครับ ที่ต่ำกว่าเส้นสีแดง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ มันเป็นสัญญาณบอกแล้วนะครับ ว่าให้เราเริ่มเตรียมตัวได้แล้วนะ ตลาด bull run ใกล้จบแล้วนะครับ แล้วพอกราฟมันเฉลยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ คือกลายเป็นว่าราคาบิตคอยน์ตกลงมาอย่างแรงเลยนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาพูดถึงปัจจุบันกันบ้าง เราเนี่ยได้จบลงแล้วนะครับ เรากำลังเริ่มกลายเป็นตลาด bull run เพียงแต่ว่าที่ผมจะมาเล่าทั้งหมดก็คือ เราแค่ต้องรอดูนะครับ อย่าให้แท่งปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้ วิ่งเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆได้นะครับ ผมคิดว่ายังเป็นสัญญาณที่ดีอยู่สำหรับ Bitcoin นะครับ ถ้ามันจะสัญญาณไม่ดีจริงๆ ก็ต้องให้ราคา Bitcoin ปิดต่ำกว่าเส้นสีแดงตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจเข้าห้องซิกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตรงนี้มาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์เล่นนะครับ สามารถสมัครมาเล่น OKX ได้เลยนะครับ ได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมนะครับ ไม่ว่าจะเทรด Future หรือ Spot นะครับ มากกว่าการสมัครด้วยตัวเองเนาะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Say please.